สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกัน และบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่น และกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รสชาติอร่อย รับประทานง่าย พกพาสะดวก จึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น2ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่1ธันวาคม 2565 สถิติเข้ามาแล้ว16งวดติดต่อกัน สำหรับสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวบน3ตัวมา1ตัวหรือ2ตัวนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่4บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่9และบวกด้วยแถวที่14ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วย4ก็จะได้เลขเด่นตัวที่1บวกด้วย6ก็จะได้เลขเด่นตัวที่2บวกด้วย7ก็จะได้เลขเด่นตัวที่3เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่1เมษายนปี65ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่16มีนาคมปี65 8บวก8เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก9เป็น29 29บวก8เป็น37 37บวก4เป็น41ก็จะได้เลขเด่น1 37บวก6เป็น43ก็จะได้เลขเด่น3 37บวก7เป็น44ก็จะได้เลขเด่น4ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนงวดที่1เมษายนปี65ออก18ก็เข้าเลข1นะครับ เข้าเป็นงวดที่1งวดที่2เราได้เลขเด่นคือเลข9เลข1เลข2เลขท้าย2ตัวบนออก19อันนี้เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับคือเลข1แล้วก็เลข9งวดที่3ก็เข้าเลข2งวดที่4ก็เข้าเลข2งวดที่6นี่ก็เข้าทั้ง2เลขเลยนะครับ0กับ7นะครับ หน้านี้จะเข้างวดที่1ถึงงวดที่12งวดที่13ก็เข้าทั้ง2เลขเลยนะครับคือเลข6แล้วก็เลข9งวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก89นี่ก็เข้าทั้ง2เลขเลยนะครับคือเลข8แล้วก็เลข9เข้า2ตัวบนเป็นงวดที่16ติดต่อกันมาดูกันนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวบนงวดที่1ธันวาคมปี65ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก89นะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องนวัดเองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
7บวก7เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก7เป็น26 26บวก2เป็น28 28บวก4เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2 28บวก6เป็น34ก็จะได้เลขเด่น4 28บวก7เป็น35ก็จะได้เลขเด่น5ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวบนงวดนี้ได้แก่เลข2เลข4และเลข5นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่น2ตัวบนที่ได้ทั้ง3เลขนี้ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบนะครับ สำหรับ Line ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวก2ช่องทางนี้ก็สามารถ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นช่องทางใหม่ๆที่เราเพื่อนๆจะติดตามช่องผมได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อยบนปัก2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10ล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ